ไม่รู้มันขำอะไร แต่มันขำ
เห็นกระพือเลยพี่เห็นแล้ว
เมื่อกลับเหนื่อย ก็เหนื่อยจริงมาถึงแล้ว กลับเหมือนเหนื่อยมากเลย กลับเหมือนเหนื่อยมากเลย
คือตัวใหญ่
มาบ้านแล้ว
โอ้ย อีไว้แสบมาก อีไว้แกล้งอ่ะ
แก้เดี๋ยว ดูดิ กลับมันรู้อ่ะกลับมัน
กลับอยู่บ่อย
กลับมาอยู่
วิ่งไปแกล้งกัดละ น่ะแกล้งกัด
แย่ไม่ได้แกล้งแค่แกล้งก็อีกแบบนึง
แกล้งนี่คือทุกคนอ่ะ กับน้องได้แค่นี้แหละ
หมดแล้ว
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะหันมาหันสายตาเนี่ย ไว้ก็จะหงอ
วิ่งเลยเหรอ ช้าไงแล้วก็เร็วแล้วก็ช้า
ต้องปรับอารมณ์
สเต็ป ใช่
แล้วไปเยื้องย่างอะไรกันใกล้ๆกัน
โอ้น้องนิวบังคับมิดเลยว่ะลูก
โลกเอียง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 เลย
โอ้โหโลกนี้ไม่ได้เราสอน ไปสู้ไปสู้ เอาวะแค่นี้ก็ดีแล้ว กลับมาเหนื่อยมาก ไว้อยู่กับใครก็อร่อยอ่ะ
ไว้อยู่กับใครก็อร่อย
กัดอยู่กับใครก็อร่อย
ไว้อยู่ฟันโอ
ทำไมตอนสตันไม่ถ่ายหันมาสวัสดีค่ะลูกหันมา รักหันมาลูก ไม่เห็นไม่เห็น
มาแล้วล่ะ ตามลูกมาติด
เขามาสองคนแป๊บนึง
ตามน้อง
มาแหกเลย
ดูนิวเลยดูนิว
คือน่าฟิว